ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC เนาะพี่น้องเข้านะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธนะครับที่ 21 ครับเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ ครับมื้อนี้อาจจะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับเนาะที่ เป็น EP 2นะครับเนาะ ครับ EP 1ของแอดนะครับชุดเต็มนะครับลงให้พี่น้องเข้า ก็ เป็นเลข2สูตรนะครับเพราะว่าที่จริงก็เลข3สูตรแต่ว่าตัวเลขสูตรที่3นะครับมาชนกัน เนาะพี่น้องก็เลย เป็นตัวเดียวกันนะครับก็เลยมาย่อเหลืออยู่2สูตรนะครับ ครับรอบนี้นะครับจะเป็นเลขวิ่งนะครับคัดเป็นตัววิ่ง ตัวฟันนะครับให้พี่น้องเฮา เอาบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง FC อยู่หน้าบ้านสวนนะครับตื่นมายามมื้อเช้ากระสูดอากาศบริสุทธิ์ซะก่อนพี่น้องนะครับจังคอยเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกัน ครับเพราะว่ามื้อนี้มีแสงแดดเด้อมื้อนี้ครับมื้อวาน2มื้อ2คืนนะครับฝนตก จนน้ำท่วมนะครับพี่น้องเฮา ไปทางใดก็น้ำท่วม ครับถ้ามีโอกาสนะครับจะ <coughs> พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทะเลบัวแดงอยู่ นะครับตอนนี้บ่มีนะครับดอกบัวเพราะว่าน้ำท่วม เปลี่ยนสีเดียวกันกับท้องฟ้าเลยนะครับน้ำบ่เห็นต้นไม้ต้นหยังบ่เห็นหยัง ท่วมแห้งนะครับ อยู่ กุมภวาปีนะครับอยู่อำเภอกุมภวาปีนะครับ ครับมื้อนี้ก็แดดแต้มๆเนาะพี่น้องเฮานะครับเอามาเบิ่งมาชม ตัวเลขแนวทางไปนำกันนะครับ ยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้าปลา มาซ้อถ้ารอกินอาหารนำเซียนนาดี ครับยามมื้อเช้าทุกเช้าเลยเวลาเฮาตื่นมา ตบมือนะครับตบมือบึ้มบึ้มบึ้มมาเลย ได้ยินเสียงเขาตบมือ ครับมันเคยได้อยู่ได้กินนำคนนะครับ ครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับฟ้าแจ่มนะครับฟ้าแจ้งฟ้าแจ่ม พี่น้อง FC เป็นมือสีละมือเลขเขาเนาะครับเนาะ ครับถ้าฟ้ามืดฟ้าครึ้มเลขบ่เขา <laughs> ครับพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งมาชมนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับชุดฟันธงนะครับ แดดจักหน่อยเด้อพี่น้อง FC ครับนี่คือชุดเต็มนะครับพี่น้องเฮา <coughs> เอาบอกไปแดกกับเสียงมือ อาการ เป็นหวัดนะครับ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งชุดเต็มไปก่อนเนาะครับเนาะ โอ้แดดไล่เราง่ายมองเขียนก่อนพี่น้อง แดดส่องพี่น้องสิบ่เห็นตัวเลขแนวทาง แดดส่องแดดส่อง ครับพี่น้องแคปหน้าจอให้น้ำเด้อพี่น้องสิ ครับเล่า อันนี้เขียนใส่ ในสูตรคำนวณนะครับแอดเขียนเอาดินสอ ปากกานะครับ หน่อยเขียนนะครับนะ แล้วสิเขียนตัวใหญ่พี่น้องเฮา ครับแอดตัดสินใจนะครับเลขวิ่งเลขรูดนะครับรอบนี้ ก็มีตัวมาชนนะครับเนาะก็ เด่นๆนะครับก็คือ5นะครับพี่น้อง FC เด่นนะครับ เด่นที่5กับ9นะครับ ครับจะจับเป็น2ตัวเลยนะครับเนาะเลขวิ่งนะครับแต่ว่า จะเป็นตัวเน้นตัวเจาะ ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวร่องอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วแอดให้6กับ7เนาะพี่น้องนะครับให้6กับ7ไปฟัน7ออก6นะครับ ชุดฟันธงนะครับ3งวด4งวดแล้วที่ตัวเลขของแอดนะครับบ่เข่านะครับพี่น้อง เก่าแต่ชุดเต็มนะครับชุดเน้นๆให้พี่น้องเข้าบ่เข่า ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ 0935705677 นะครับ ครับที่อยากให้พี่น้องเขา เพื่อบางที่ตัวเลขฟังเล่านะครับมาคำพี่น้องก็จะได้เห็นท่านเนาะเพราะว่าแอดจะลงในกลุ่มมันยังไปไงเนาะครับเนาะ ชุดเน้นนะครับ วิ่งลูดนะครับ โอ้มักแห้งนะครับพี่น้อง5กับ9ครับวิ่งลูดที่5กับ9นะครับ <coughs> เอาสองตัวเลยนะครับตัวเด่น จัดเสียดายเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิมานํกันนะครับนี่ ชุดประกบคู่ของแอดกะหาเก่ากับมานํกันนะครับก็เลย ฟันไปเลย2ตัวนะครับ21/8/67 พาดหมู่บ้านพี่น้องไปหาผู้ฤาษี <coughs> น้ำท่วมถนน บรรยากาศพี่น้องคงเสียนเนาะหมู่บ้าน ครับบ่เคยเห็นน้ำท่วมมาหลายปีแล้วนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้องเฮาครับแอดจะเอาในชุด ในชุดนี้นะครับเนาะมาเป็นตัวฟันนะครับเพราะว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเลข ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นำเนาะครับเนาะ59นะครับพี่น้อง นี่ละตัวเน้นๆตัว ที่แอดมากที่สุดนะครับเนาะ ครับว่างให้พี่น้องเฮา4คู่นะครับบ่หลายนะครับแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ แคปชุดเต็มไว้นำเนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับที่แอดเอาลงนะครับ <coughs> 59นะครับ ครับ50ครับเอาตัวนี้เลยพี่น้องลงนะครับ58 58เอายัดเบิ่งก่อน ครับเอา2ตัวนี้นะครับลงมาเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ59 50นะครับหลักเก้าเด้อพี่น้องบันนี่นะครับหลักเก้านะครับ ครับจะคัดเอาตัวเน้นๆที่แอด ชื่นชอบมากที่สุดนะครับเนาะ ครับสูตรที่2ก็ติดมาคือกันนะครับ9นะครับ97 98 99นะครับ ครับถ้ามาหลักศูนย์นะครับพี่น้องก็มี07 08 09นะครับ ถ้ามาหลักศูนย์นะครับ ศูนย์ก็มีโอกาสมาหลายนะครับ นี่ตัวที่แอดชื่นชอบนะครับเนาะ ครับตัวนี้ไปกลับไปน้ำนะครับหาเก้านะครับ เอาเลือกอีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> มี6 6ก็มีโอกาสมาหลายนะครับพี่น้องเฮา69ก็ยังมีโอกาสมาคือเก่านะครับ69นะครับ97 9 9ยังดี9ยังดีพี่น้อง FC ครับ98ก็ยังติดมาคือเก่านะครับ เนาะ90นะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC 90นะครับ59 50 97 90นะครับบางที่พี่น้องว่าอาจจะบ่ balance กัน balance นะครับพี่น้องตัวเลขแอดคัดเอาอยู่ในนี้นะครับเนาะ ครับก็คือ09นะครับคัดเอา เลขวิ่งเก้าเพราะว่าเก้าก็ติดมาในสูตรวิ่งของสูตรที่หนึ่งคือกันนะครับเนาะ นี่เอา3คู่นี่เราก็ เอา79นะครับพี่น้องซี่97นะครับ ครับมีแค่นี้นะครับพี่น้องนะครับชุดฟันธงนะครับของเซียนนาดีนะครับเนาะ ชุดเน้นนะครับ อย่าลืมนะครับเบิ้ลนะครับติดเก่าๆตัวเดียวนะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับเนาะ กับ88เด้อพี่น้อง FC ถ้ามาเบิ้ล เอา4คู่ถือว่า คัดสุดๆแล้วนะครับถ้าเขาอีหลีก็ภาวนาขอให้แตกขอให้ เขานะครับเนาะเอาแอดจะว่างเลข3ตัวให้พี่น้องเฮานะครับ9 5 0นะครับ950 ครับ5775ก็ติดมา ติดวินมาคือกันนะครับ จะเอาเป็น หลักร้อย57ก็ติดมานะครับ ต้องเป็น097 097ครับพี่น้อง FC ครับเลขว่างเลข4ตัวพี่น้องเฮาเพื่อบ่งงเนาะ9 7 5 0นะครับ5 0 9 7ครับ พี่น้องนะครับ <coughs> ต้องเป็นบนเป็นล่างสลับบนสลับล่างอยู่แล้วเพราะว่าแอดว่างไว้ก็คือ เอา ครับตัวนี้7950นะครับ9750แอดสลับไปแล้วนะครับ097นะครับเนาะ097เอาหลักหาเป็น5097สลับตำแหน่งกันอยู่ต้องเป็นบนเป็นล่างเนาะครับเนาะ ครับแต่กับบ่สามารถที่การันตีได้ว่าจะขึ้นบนหรือล่างเนาะครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอครับลาวพัฒนาชุดเน้นนะครับของอเซียนนาดีนะครับ ครับของแอดเนี่ยแหละพี่น้องเฮ้านะครับ <coughs> ครับว่างให้พี่น้องเฮ้า4คู่นะครับ5950 9790นะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็950 097นะครับ9750 5097นะครับเนาะ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮ้าทุกผู้ทุกคนโชคหมันร่ำรวย อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ